สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมกลับมาหาแม่แต๋วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางความฝันของแม่แต๋วนำกันครับงวดของวันที่ 16 เมษายน 66 ครับ แม่แต๋วสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับแม่แต๋วดังไฟเฮ็ดหยัง
เพิ่นสิทอดปลาแห้ง
อ๋อ กำลังสิเฮ็ดกับข้าวกินกันบ่ครับ
ข้าวเที่ยงเพิ่น
อืมครับครับได้ปลามาจากทางใดล่ะแม่
ปลานั่นบ่ไปจับมาแน่ก็ซื้อข้าวแน่มาทอดไอ้มาตากแดดไว้
ครับ
ตากแดดปลาแห้งมันเต็มอยู่ในตู้นะ
อื มสิย่างกิน
จ้า
ครับแล้วงวดนี้เนาะแม่งวดนี้ก็คืองวดของวันที่16เมษายน
แม่น
ครับ66แม่แต๋วฝันหรือยังครับนี่ครับ
ฝันติดต่อกัน3 คืน
ตั้งแต่
คืนเมื่อคืนก็ฝันคือกัน
ตั้งแต่เลขออกมานี่
แม่นฝันได้3 คืนจับแต่ปลา
ฝันคือกันเลยบ่ครับแม่
คือกัน จับปลาใส่คุเต็มมันก็บ่ดิ้นเลยปลาดุก
ครับ
ขึ้นก่อนจับปลาดุกเต็มคุไปหาคุมาเมีย
ครับ
จับใส่คุ บัดขึ้นที่สองก็จับปลาดุก
ครับ
บัดขึ้นที่สองนั่นมีคนย่างมาบ้านเฮานี่แหละ
ครับ
มาอันไปเห็นหน้ากันอยู่หม่องร้านค้ามานี่เบิ้งว่าสิอีหยังล่ะอีกคือบอก
ครับ
มีเรื่องสิบอกกันแม่ว่า
ครับ
อีหยังล่ะ อุ้ยว่า แม่ฝันว่าเขาจับปลาตัวก็ไปเปิดน้ำใส่ ปลาเปิดน้ำใส่แม่มกปลาไว้พระเจ้าแล้วมันก็มกใส่ขี้ต้มไว้นะอุ้ยไปเอาคุก่อนนะแม่ว่าเนาะ
ครับครับ
อุ้ยเอาอีกเลยเนาะว่าติ เพิ่นไป3 คนไม่ยิ่งเปิดน้ำใส่ปลาแม่
ครับ
แม่ว่ามันเป็นอีหยัง ปลาจับปลา3
อืม
คืน นั่นแหละ
คืนที่สาม
คืนที่สามก็จับปลาอีกคือเก่า อีหยังจับแต่ปลา
แม่เป็นคนจับเองเนาะ
จับเองหมดผู้เดียวเลยจับอุ้ยจับปลา จับก็ไปเอาไปไว้ยันเขาจับไปไว้จับไปไว้เอา บัดมันว่ามีคุใส่ก็จับมาอีกใส่คุเต็มคุดำๆซ้ำนี้นะ
ครับครับ
คุมันหน่อยเอ้ยไปเอาคุกันหน้าว่ะ
ครับ
ไปเอาก็ไปเอาเฮือนในสาวว่ะบัดนี้ เลือกคุกับมาเขาก็ไปเป่งน้ำใส่ โอ้ยกูมกปลาไว้จะได้จะประกันมาเปิดน้ำใส่แม่ว่า
ครับ
มันเป็นอย่างไร
อืมกับ
ตีเอาเด้อ
ครับกับซ้ำนี่บ่ครับแม่
แม่นฝันจังที่ดี
โอ้
ฝัน3 คืนนี่ฝันติดต่อกันเลย
ฝัน
มันจะออกอีหยัง
ฝันเดิมๆนี่เนาะแม่เนาะ
ฝันเดิมๆบ่เคยฝัน
เคยฝันลักษณะแบบนี้บ่ครับแม่ ตั้งแต่เกิดมาบ่เคยฝันย้ำจังซี่
แม่น แม่น
ก็คือรอบนี้นี่แม่แต๋วนี่ฝันว่าตะของนี่ จับแต่ปลา
ครับ จับแต่ปลากันยัง
ครับแต่เป็นปลาดุกทั้งสามคืนเลยบ่ครับแม่
ปลาดุก แม่น
ครับ
บัดนี้
แต่
จับแต่ปลาดุก
มันสิมี ผู้หญิงอีกสองคน
ผู้หญิงผู้หนึ่งสองคนในยางมาเปิดน้ำคือแบบทอใช่นะเทใส่
ครับ
โอ้ผู้หนึ่งมุกปลาไว้จับมุกอยู่ต้มใบมันบ่มีคุใส่ว่ะ
ครับ
อะไรมันเปิดน้ำใส่ว่ะสิ ว่า
อืม
แม่นความฝันว่าได้ตื่นสมาบ่พอหน้ากันหรือว่าเพิ่น มานี่ว่าสิอีหยังอีก แม่บ่นึงฝันว่าจับปลาหมกไว้เพิ่นไปเปิดน้ำใส่ว่าเพิ่นว่าแต่บอกอีหยังเพิ่นว่า
ครับครับ
เอาแล้วความฝันเนาะ
แม่น แม่แล้ว
หนังหูนั่นนะ
ไอ้มันเป็นปลาดุกได้หลายบ่แม่
โอ้ยบ่มีหม่องสิใส่คุก็เต็มเต็มคุบ่ดินบ่หยัง ปลาดุกหยังที่โตใหญ่ๆพี่
อืม ครับครับ
มันก็บ่ดินให้แม่จับใส่
ครับ แม่ฝันนี่ฝันใกล้สิแจ้งหรือว่าจั่งใดแม่หรือว่าเวลาเท่าใด
บ่แม่นโตตกบักจักไอ้สิแจ้งบ่แจ้งบ่ฝันว่ามันตื่นมากะ ตื่นความฝันน่ะตื่นมากะ ตี 3ตี 4แม่ก็ลุกแล้ว
อ๋อครับครับแต่สามฝันนี่คือจำได้แม่นแม่นบ่แม่
จำหมดจำแม่นเลยหมด
ครับ
มันเป็นเลย
บ่เคยฝันลักษณะแบบนี้อีกเนาะ
บ่ บัดนี้แม่ไปเว้าให้เขาฟังเพิ่นว่าสิได้เงิน
เว้าสู่ผู้ใดฟังครับ
เว้าในบ้านน่ะล่ะเพิ่นโอ้คือฝันแต่จับปลาเว้ย
ครับ
จับแต่ปลาเจ้านี่สิได้เงินเพิ่น สิได้เงินเรื่องหยังว่าจังซี่
<laughs> หรือว่าได้เงินเลี้ยงไอ้ ลูกสาวกลับมาจากเมืองนอกนี่บ่แม่สิเอาเงินมาให้
เพิ่นก็ว่าจั่งซั่นทำไมโอ้แม่ว่าโอ้ยเขาอยู่เมืองนอกจักปีแล้ว
ครับ
เขาบ่เคยส่งให้แม่ดอก
อืม
แม่นแม่นอีหลี
บ่แน่เด้อเพราะว่าหยัง ถ้าคนเราถ้าบ่มีเงินนี่ก็บ่กลับมาเยี่ยมบ้านปานใดเด้แม่
แม่นเขาไม่แม่นว่าอยู่
ครับ ครับ
เด้อลูกก็สองคนแม่นบ่ล่ะ ลูกสาวก็เรียนม.1 มไอ้มหยังล่ะอีใหญ่มัน
ครับ
บักน้อยอีก มันเรียนซ้ำจะเฮาขนาดสร้างโตคือมาเฮานี่น่ะ
อืม ครับครับ
แต่ว่าเขาบ่เคยส่งให้แม่ดอกเว้านำหมู่นำพวกนะ
ครับ
เขาบ่เคยส่งดอก คันเขาส่งเดือนละ500เดือนละพันก็ยังว่าดีบางสิ แม่ก็เว้าอีหลีล่ะ
แม่แล้วถ้าแม่ฝันลักษณะแบบนี้ แม่สิตีความฝันของเจ้าของได้ตัวเลขตัวใดครับที่ว่าฝันสามคืนซ้อนนี่
แม่นบ่ แม่ฝันก็ จับก็7
ครับ
ปลาก็8
ครับ
แม่ก็ว่า758 857แม่ก็บอกสิล่ะ
758
857
857
บัดบางคนเขาก็ว่า587เขาตีลง ขึ้นลงเพิ่น
785 587
แม่น
อื
785 แล้วก็58
ม ครับ ก็คือแม่ตีว่าจับนี่ก็คือเจ็ด
58 7
ห้านี่ก็คือ
ปลาก็ 8
ห้านี่ก็คือมือปลาคือแปด758
มือ
857อืมกลับไป
587
กลับไปกลับมาเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
ครับครับ
587ก็มี
ครับ
เลขนะ
อืม
โอ้ยฝันจังไดจึงฝันแบบนี้ฝันจับแต่ปลา
ครับ
เขาบอกโอ้ยโตสิได้เงินนะลูกลงมามันคือบ่ไปนำเขา โอ้ยบ่ไปดอกเว้ยเขาไปแล้วเขาไปเมื่อยแล้วย่างเมื่อยแล้วเที่ยว
ครับก็บ่แน่เนาะแม่เพราะว่าโชคมันก็ อาจสิมาทางใดทางหนึ่งเพราะว่าถ้าฝันเกี่ยวกับว่าเฮาได้ปลา ปลานี่เต็มคุคือเอาบ่หวาดบ่ไหวเนาะแม่เนาะ
เอาอีกจนไปเอาคุมาใส่อีก
ครับครับแล้วก็
คุซ้ำนี้ซ้ำนี้แบบจับมันก็บ่ดินมันอยู่เต็มคุ
ครับ
มันก็เอาขี้ต้มมกไว้
อันนี้ก็คือหลังจากที่ว่าเลขออกมาแล้วเนาะแม่
แม่น
ก็คือแม่ก็มาฝันติดๆกันเลย ครับ3คืนติดฝันในลักษณะเดียวกัน ครับ
จับแต่ปลา
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
ครับตัวเลขที่แม่เตียวตีให้ครับท่านผู้ชมครับก็คือ758 857ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
ซื้อเอาซะ587
ตัดเอาเนาะแม่เนาะ
แม่นตัดเอาสองตู้สามตู้ก็เอาไป มันหามันถือเนาะ
ครับครับ ครับแม่ครับ
อยากให้ลูกเต้าถือ
ผมก็ขอบคุณคุณแม่แต๋วหลายๆครับผมครับ
จ้าสวัสดี
ที่มาแบ่งปันแนวทางเว้าความฝันให้ฟังครับครับ
แม่น
แม่แต๋วอวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับผม
จ้าให้ผู้ชมถือเด้อหลายๆเด้อตีเอาเด้อลูกเด้อแต่ละคนเด้อ
ครับ
แม่บ่มี <laughs> แม่บ่ฮู้จักซื้อเลขนำเขามันนั่นบ่ได้ซื้อคือกันออกคักออกคือ
สาธุ ครับ
นะน้องบ่ถือบ่โว้ยบ่ได้ซื้อ <laughs>